บูก็ชาบู แต่ว่าแรปไม่ได้นะ เฮ้ เฮ้ โย เย่ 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 ตบมือก่อน
กินข้าวผู้เดียวไปเที่ยวก็บ่มีหมู่ คนมีผู้สาวบ่ฮู้ คนโสดคงบ่เข้าใจ มีสมาร์ทโฟนก็ใช้บอกฮักผู้ใดบ่ได้ ราคาบ่แม่นขี้ร้ายเว้ามาละนายจั่งแม่นมันเหงา นับมื้อก็แฮ่งอู เฟซบุ๊กก็เอาบ่อยู่ แฮ่งเล่นแฮ่งพ้อรูปคู่ แฮ่งพ้อแฮ่งเหงากว่าเก่า ซ่างบ่รู้โตน้อคนบนฟ้าเห็นว่าบ่เว้า ไผน้อสิคิดคือเฮา จ่มแลงจ่มเช้ายังมีซีรีส์ ซุกหลังใส่จักบาทแหน่นะ ละแม่นว่าคนที่เป็นเนื้อคู่อีหลี ตอนนี้เพิ่นอยู่ไส กามเทพบอกที ซุกใส่กันคือจั่งไก่ตีโลดได้บ่ อยากมีคนเคียงคู่ ควงแขนไปกินชาบู ไปไสก็ใส่เสื้อคู่ บอกเพิ่นให้ฮู้แหน่ท้อ คันเพิ่นก็เหงาคือกัน สะกิดเพิ่นแหน่ได้บ่ ให้เพิ่นมาโพสต์หน้าวอ ว่าโอ้ว่าโอ้ละน้อ คันซั้นเฮาสิได้พ้อกันบ่ อย่าโสดกะด้อกะเดี้ย ขอบคุณน้องเอ็มซ่าสมาย หนูฟังเพลงพี่ตรีในยูทูบทุกวันเลยค่ะ ขอบคุณนะครับ ไม่เก่งคณิต มีสิทธิ์คิดถึงคุณไหม ฮ่าฮ่า โอ้โห น่ารักมาก ขอบคุณน้องแอมซ่านะครับ
ก็ซ่างบ่ซุกหลังใส่จักบาทแหน่นะ ละแม่นว่าคนที่เป็นเนื้อคู่อีหลี ตอนนี้เพิ่นอยู่ไส กามเทพบอกที ซุกใส่กันคือจั่งไก่ตีโลดได้บ่ ลมหนาวพัดมาสีห้องหัวใจอ้ายว่าง โปรดเถิดนงคราญมาเป็นคู่ซ้อนได้บ่ สิบ่ให้ยุงไต่ไล่ตอม สิหอมแก้มน้องซุมื้อเช้าค่ำ สิเฮ็ดการมาละก่อนนอนทุกวันจนเจ้าพอใจ เฮ้โย เฮ้โย โย แรปไม่ได้ แรปไม่เป็น แรปไม่เป็น แรปไม่ได้ก็ไม่ต้องฟัง ไม่ต้องฟังแล้วกันนะครับ นะครับ <laughs> มั่วไป มั่วไปไง เฮ้ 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 เฮ้
อยากมีคนเคียงคู่ควงแขนไปกินชาบูไปใส่ก็ใส่เสื้อคู่บอกเพิ่นในหูนะท้อกันเพิ่นก็เหงาคือกันสะกิดเพิ่นแน่ได้บ่ ให้เพิ่นมาโพดหน้าวอว่าโอ้ว่าโอ้ละเนาะอยากมีคนเคียงคู่ควงแขนไปกินชาบูไปใส่ก็ใส่เสื้อคู่ บอกเพิ่นในหูนะท้อกันเพิ่นก็เหงาคือกันสะกิดเพิ่นแน่ได้บ่ ให้เพิ่นมาโพดหน้าวอว่าโอ้ว่าโอ้ละเนาะ คนเคียงคู่ควงแขนไปกินชาบูไปใส่ก็ใส่เสื้อคู่บอกเพิ่นในหูนะท้อกันเพิ่นก็เหงาคือกันสะกิดเพิ่นแน่ได้บ่ให้เพิ่นมาโพดหน้าวอว่าโอ้ว่าโอ้ละเนาะ คันสั้นเฮาสิได้พ้อกันบ่โสดกะดอกกะเดีย เดี๋ยวสุดท้ายน้องแดงจะส่งแคนดี้หยุด <laughs> น้องแดงจะส่งอะไรนะครับสวัสดีน้อง ข้าวโอ๊ตนะครับด้วยนะครับ ฉลามสวัสดีจ้ะสวัสดีครับสวัสดีน้องไส้เด้อสวัสดีฉลามจ้ะสวัสดีไอ้เต้าฉลามของพี่ สวัสดีครับ อยากเจอตัวจริงไม่เคยเจอตัวจริงเลยเมื่อสักครู่นี้มีใครเข้ามาด้วยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อยากกินพี่ตีว้าว ถ้ากินแล้วจะติดใจนะเดี๋ยวไปหาทางออกไม่เจอนะจ๊ะพี่จะบอกไว้เลยปัดโท
ต้องล้างแค้นให้ได้เดี๋ยวนี้
ล้อเล่น
ลิซ่าพยายามจะล้างแค้นเหรอเนี่ย
น้องอะไรเนี่ยน้องน้อง
ออยมาสเตอร์
น้อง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 อะไรวะ
เล่นเลย
น้องปิ๊ง ครับผม สวัสดีน้องปิ๊งน้องปิ๊งน้องปิ๊งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เฮ้ย
ผู้หญิง30อย่างเรา
ไปเพลงสนุกสนุกกันในช่วงท้ายๆก่อนแล้วก็ไปปิดท้ายด้วยมันแปลว่ากันแล้วกันนะฮะ
สวัสดีชมรมคนขี้เมา วันพระวันเจ้าก็ไม่เว้นกันเลยนะเก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมัน
5 ทุ่มครึ่งนะครับเราไปกันเราอยู่กันที่ 5 ทุ่มครึ่งเท่านั้นนะเพราะว่าไม่ไหวแล้ว ตาแดงหมดแล้วตาลายหมดแล้วเนี่ย
โคตรดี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 ทำไมมันเมาอย่างนั้น
ไม่ได้อ่านเม้นต์แล้วนะตอนนี้เพราะว่าตาลายมาก
มันเมาอย่างนั้นมันเป็นเพราะควันใช่ไหม
มันเป็นเพราะควันใช่ไหม
จังหวะมันทั้งถูกใจ
เมนดี้
ทำไมมันเป็นอย่างนี้ เก็บทรงไม่ได้ยังไงอะเดินเซเดิน เดินหลังเดินขวาเดินซ้ายไม่ได้อะเดี๋ยวเพื่อนมันทายแล้วเอาไปลงกลุ่มไลน์เดี๋ยวอายอะจะโดนหาว่าคออ่อนแล้วรอการตายต้องขายแต่เสียดายงานตั้งสติและทำใจต้องนั่งนิ่งๆเก็บทรงดีๆอย่าให้เขารู้เราเมาดีกี่หรือว่าจะเป็นนักการชาตรี
ปะปะค่ะป้าว่าป้าว่าไงหนูก็ว่างั้นโอเค อ่านไม่ไหวแล้วนะปวดตาแล้ว
ลองดูอีกทีเฮ้ยตรงนั้นมองไปเห็นเพหรือว่าตัวนั้นเป็นเพตานี่โอ้โอ้โอ้ยตาเริ่มไม้ดีเก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้
เก็บทรงไม่อยู่ ทำไมมันเมาอย่างนี้
โดนไปสองสามทีสามทีสี่ทีสามทีสี่ทีโคตรดีรู้เรื่องเลยโคตรดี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 ทำไมมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเป็นเพราะควันใช่ไหมมันเป็นเพราะควันใช่ไหมจังหวะมันทั้งถูกใจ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 
โอเคครับน็อตเดี๋ยวคุยกันหลังบ้านลูก ฝากเข้าไปติดตามน้องน็อตด้วยนะครับเข้าไปพูดคุยกับเจ้าน็อตได้นะฮะ ทำไมไม่ใจถูกใจถูกใจ
ทำไมมันเป็นอย่างนี้ เก็บทรงไม่ได้
กูอยู่ข้างในครับ พี่กลัวเมาจัด เมาเป็นประจำและกูก็ยังยำและกูก็ยังเติม
แว้นจนเหนื่อยพี่วันนี้ <laughs> หลายห้องเลยพี่มันหลายห้องใช่ไหมล่ะ
อยากจะพาเธอไปทะเล แต่ไม่มีตังค์คนจะเพย์กูจะแบกกูแบกใส่มันก็เอเธอกับแฟนเก่าเธอไม่ค่อยโอเคมันก็พอไม่ต้องกลัวมันจะเทถ้าเธอเมาก็จะพาเธอไปนอนทำแล้วก็เธอเป็นนางเอกในละครแต่ว่าเธอน่ะก็เมาในทุกตอนพาเธอไปนั่งดูควัน
ไม่เก่งคณิตพอมีสิทธิ์ชอบคุณไหม
เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมาโดนไปสองสามทีสามทีสี่ทีสามทีสี่ทีโคตรดีรู้เรื่องเลยโคตรดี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 ทำไมมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเมา
<laughs> ฮ่าฮ่า หน้าผากเป็นผดหน่อยนะ
มันเป็นเพราะควันใช่ไหมมันเป็นเพราะควันใช่ไหมจังหวะมันทั้งถูกใจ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 ทำไมมันเป็นอย่างนี้ เก็บทรงไม่ได้
เก็บทรงไม่ค่อยอยู่กูก็เมาอยู่ดีมีพลังของดีสูบแล้วชื่นใจดูดพลังเข้าไปหัวสมองลื่นไหลกูก็เมามากมาย
วันนี้หนวดหายไปหน่อยนึงเมื่อวานหนวดเยอะกว่านี้เนาะ วันนี้ไปถ่ายละครโดนเล็มหนวดอีกแล้วอ่ะ ไม่อยากให้หนวดมันหายไปอ่ะ
ขีดเส้นให้เป็นเส้นตรงและเดินตามเส้นก็เดินไม่ได้อะนั่งยิ้มหัวเราะทั้งวันแม่ถามเป็นไรก็ตอบไม่ได้อะเดินโยกอยู่กลางถนนเกือบโดนรถชนหัวใจจะวายอะอาการจะเป็นจะตายเพราะเก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้
ความชอบส่วนบุคคลนะแม่แดง ขอโทษด้วยนะถ้าเกิดว่าแม่ไม่โอเคกับเรื่องหนวดของตีนะครับแต่ว่า
โดนไปสองสามทีสามทีสี่ทีสาม
คือผู้ใหญ่บอกให้ตีไว้หนวด
โคตรดีรู้เรื่องเลยโคตรดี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 ทำไมมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเป็นเพราะควันใช่ไหมมันเป็นเพราะควันใช่ไหมจังหวะมันทั้งถูกใจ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 ทำไมมันเป็นอย่างนี้
หน่อยๆนะครับควรมีนะครับไม่มีเลยมัน ไม่ใช่ตีอ่ะ นะครับ อ่ะ จบเพลงนี้ผมจะเล่าเรื่องหนวดทำไมผมถึงต้องไว้หนวดนะครับ มันมีเหตุการณ์หนึ่ง
เก็บทรงไม่ได้
นะครับ อ่ะหยุดก่อน